สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้จอห์นนี่มาที่วัด วัดรังมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมมาเพื่อมาหานายกนะครับ วันนี้จอห์นนี่นัดกับนายกที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราไป อยู่ทางนี้มั้ง เมื่อกี้เห็นเขาชี้มาทางนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เขาเต็นตรงนี้ เออ พอเขาเต็นแล้วก็โอ้ไฮรอน ดีมาก โอ้มีกับของกับข้าวด้วยนะครับ นี่เห็นมีกับของกับข้าวทำกันอยู่ด้วย ไม่รู้จะได้กินฟรีหรือเปล่า เราไปลองดูไปหานายกก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหานายกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอนะครับคุณไม่ต้องเดินไปด้วยกันแต่ผมจะตัดแล้วเขาอีกทีก็ อยู่ที่นู่นพบกับนายกพอดีโอเคไหม
ผมไม่ใช่นายก ผมไม่ใช่คุณประยุทธ์แล้ว
อ้าวตอนนี้เป็นใคร
ผมเป็นพิธาแล้ว
เอา ใช่เหรอ
พ่อก็รักส้มนะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว ที่ทำการสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะครับผม นี่มีพี่เป็ดพี่มัมพี่โน้ต โอ้มีนายกทุกท่านเลยนะครับ อยู่ตรงป้าย หน้าสมาคมนะครับผม นี่นายกแต่ละคนที่พวกเรามีนะครับ เนี่ยรองนายกนะครับรองนายกนะครับผมเอาบัตรสมาคมใหม่ๆให้ผมอ่ะเออดีเออสวยจังเอาเพิ่งออกมาจากโรงพิมพ์ใหม่ๆเลยเนาะ
ใช่ร้อนๆเลยครับ
เออเป็นยังไงครับร้อนๆนี่กินได้ใช่ไหม <laughs> นะครับบัตรสมาคมนะครับผม
สี่ปี
คุณฝอยทองเชิญยิ้มนะครับอ๋อใช้ได้ทั้งสี่ปีใช่ไหมครับ
สี่ปีครับหมดวาระนายกโอบะสิงห์เนอร์
โอ้ครับผม ก็มาเจอคนที่สำคัญของสมาคมอีกท่านหนึ่งนะครับผม คืออ่าเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยก็อาจจะ ไม่เหมาะกับการที่จะเป็นคนสำคัญเนาะ แต่นี่คืออ่าคุณเต็งหนึ่งดกดลนะครับ อ่าอยู่คณะกรรมการตลกตลกนะครับอ่าเป็นผู้ประชา เป็นอะไรเป็นฝ่ายผู้ประชาสัมพันธ์ใช่ไหม เออ นี่นี่นี่ ไอเนี้ยเป็นผู้ประชาสัมพันธ์สมาคมตลก ผมเนี่ยเป็นแค่ฝ่ายต่างประเทศ ผู้ประชาสัมพันธ์ฝ่ายต่างประเทศไอเนี้ยเป็นน้องผมอ่ะเป็น น้องอ่าแต่งงานก็เป็นน้องชายที่น่ารักเป็นน้องผมเป็นรุ่นน้องผมด้วย แต่เป็นหัวหน้าผมอ่ะ ผมเป็นฝ่ายต่างประเทศไอเนี่ยเป็น ดูเลยทั้งทำไมทำหน้าแบบเนี้ย เหมือนเหมือนกูจะโดนไล่ออกแล้วอ่ะ <laughs> จะโดนไล่ออกจากตำแหน่งแล้วอ่ะ
มึงไม่ดูหน้ากูเลยกูพร้อมไหมเนี่ย หมวกก็ยังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อ
ต้องใส่หมวกเนี่ย เนี่ย
ถ้าผมบอกว่าเป็นท่านคุณเมินก็เป็นอีกอย่างแต่ผมเรียกเป็นเต็งหนึ่งก็ในฐานะ
เนี่ย อ่า อ่า
ผู้ประชาสัมพันธ์เนาะ
อ่า
ของสมาคมตลกนะครับ จริงๆเต็งหนึ่งดอกกระดอนส่วนมากเขาจะใส่หมวกแดงๆ ชอบไลฟ์สดใน TikTok ท่านน่าจะเคยเห็นอยู่นะใส่ชุดทหารสมัยก่อน
ไทยแลนด์
ชอบกินของอร่อยๆเป็นกองเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ โหเดินสายไปต่างประเทศเชียร์ทีมไทย
สุดยอด
สู้ไทยแลนด์สู้ไทยแลนด์สู้เออ
ไทยแลนด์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 
นี่ตอนนี้ผมเป็นคนไทยแล้ว
เย้ เย้ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูงานกันนะครับวันนี้มีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม
ได้ มีเยอะมากมีเพียบไปดูไปดู
โอ้ของกินก็เยอะ
ไปดู
มีรายการโชว์ให้ดูดาราเพียบ
เยอะ เดี๋ยววันนี้ไปช่วยตักไข่ปลามหากุศลด้วยนะ
อ๋อตักไข่ปลา
ไปเจอกัน ได้บุญตักไข่ปลาชิงโชค
ตักตักไข่ปลาตักจากตัวปลาเลยใช่ไหม
ใช่ตักไข่ปลาแล้วจะมีรางวัลตู้เย็นพัดลมทีวีรถมอเตอร์ไซค์มีเยอะ
โอ้โห
ไปดูกันไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันไปไป
ตอนนี้งานเริ่มจะเริ่มแล้วครับงานกำลังจะเริ่มแล้วนะครับงานกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งบูธกันขายของขาย กับข้าวของกินเล่นเพียบเลยครับผม กลายเป็นตลาดนัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะว่าข้างในเขามีอะไรขายกันเนาะ ผมซื้อไก่ย่างร้านนี้กลับบ้านนะครับผมแล้วก็มีกับข้าวของกินอีกเยอะมากมายนะครับผมเช่นนี่ นั่นนู่น นู่นเออ มีร้านนี้ขายสายย่างหมูย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับแหนมของร้านนี้อาจเนื้อแน่นๆได้แหนมเยอะกว่าใบตองอีกน่าซื้อจังเลยครับพี่น้องผมกลับมากินนะครับ เดินเล่นก่อน เฮ้ยเขาทำแบบนี้เพราะเขารู้ว่าผมถ่ายอยู่เหรอตลกขนาดอะไรเนี่ยเจอยายชาระเบิดเทิดถึงด้วยครับผม
จ้า
เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำส้มนะครับ
น้ำส้มคั้นสด
น้ำส้มขันสดโอ้
เออ
ยายไม่ต้องพูดใกล้ๆหูผมก็ได้เสียงแหลมมากโอ้ยเจ็บ
ทำไม เพิ่งกระเสียงทู่เอง
ครับครับยายขอโทษครับผม
ถ้าดูใน TikTok อ่าตอนนี้นะลูก ถ้าสนใจยายชาหรือว่าจะพาเหลือเฟือไปถ่ายทำในงานของท่าน ก็ติดต่อโดยตรงที่เบอร์
เปิดจอนี่ครับศูนย์แปดเก้า
นะ
สี่หกเก้า สามหนึ่งสองเก้าครับผม
เอ่อเราจะไปทุกที่ที่ท่านโทรมาเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับผมเอาน้ำส้มไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองสักขวดได้ไหมครับขวดกี่บาทครับยาย
เอามาลองขวดหนึ่งเอามาขวดหนึ่ง
ขวดกี่บาทครับของฟรีไม่เอาครับ
ขวด อ่าขวดละสามห้าสามขวดร้อย
สาม สามห้าได้ครับได้ครับผม
เอากี่ขวดสามขวด
อ่าเดี๋ยวไอติมกำลังละลายขอปิดกล้องก่อนนะครับ <laughs> ละลายแต่มือเลยเดี๋ยวกินน้ำส้มก่อน อืมอร่อย มีส้มตำด้วย แล้วก็ของขายเยอะมากมาย ราคาถูกๆหลายร้าน ผมเองยังซื้อร้านนี้อยู่เลยนะครับ ร้านนี้ไม่ใช่ร้านทุ่งนองอะบ้า ร้านนี้ร้านแคมขัดนะครับผมร้อยเดียวถูกจัง มันอาจจะดูเงียบๆใช่ไหมครับ อันนี้แค่กลางวัน อยากดูเงียบจริงก็ต้องมาดูหน้าเวทีนะครับ แต่มาดูกลางคืนจะเป็นยังไง มาเที่ยวมาซื้อของกันเยอะแยะ แต่หน้าเวทีเนี่ย คนเยอะมาก
แม่จริง ๆ เลย ขอบคุณครับ คือจริงๆแล้วศิลปินอยู่บนเวทีเนี่ย
คืนนี้จอนนี่จะได้ขึ้นเวทีนี้ครับข่าวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย รู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทียิ่งใหญ่แห่งนี้ ก็ศิลปินจะปิดโทรศัพท์นั่นแหละ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพบัดนี้บริษัท จี เอ็ม แกรมมี่โกลด์ขอภูมิใจนำเสนอสุดยอดศิลปินหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ไผ่ พงศธร
ที่เหลือเฟือไม่มาเหรอครับ ไม่ได้มาครับ ติดหายอยู่ ผมดูคลิปประจำนะ ผมดูคลิปประจำนะ
คนบ้านเดียวกันเว้ย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเวทีนะครับ ที่เขาดักไข่ปลากัน ดักแล้วมันจะได้อะไรไหม ก็ได้แน่นอนนะครับ นอกจากได้บุญแน่นอนทุกคน ได้ของขวัญได้รางวัลที่แจกด้วยนะครับท่าน ทุกคนได้ของกลับบ้านแน่นอนนะครับ
ใช่
ได้บุญด้วยครับผม
เห็นไหมด้านนู้นเห็นด้านนู้นไหม
เป็นยังไง
ของรางวัลเพียบเลยสามสี่โต๊ะ
ทุกบัตรทุกใบทุกเบอร์มีบุญเอ่อ
มีรางวัล
มีรางวัลด้วย
นะครับมีรางวัลติดไม้ติดมือ
แท็กซี่มานครปฐมนะครับ ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงกลับกรุงเทพยังไง โชคดี ตลกไทยพี่น้องกันไม่ทิ้งกันนะครับ ได้อาศัยรถพี่อมเอสโซกลับกรุงเทพด้วย เย้คุยกับใคร คุยกับคนดูอะพี่ <laughs> ท่านใดที่ชมงานทำบุญของพวกเราพวกตลกและศิลปินลูกทุ่ง ขอให้ได้บุญกันทุกท่านนะครับผม